เฮว มาบ้านอยู่บ่ปีใหม่หั่นน่ะ วันหยุดน่ะ อย่าสิมาซื่อๆ เด้อ คันมาบ้านเฮาหั่นน่ะ มาซื่อๆ บ่ได้ มึงต้องมีรถ มึงต้องมีทอง มึงต้องมีเงิน มึงมาแต่โต มึงถืกไทบ้านเว้าพื้นแล้ว เอ้ย ซุมเฒ่าๆ เฒ่าๆ อยู่นี่ จอบได้สิเว้าพื้นเนี่ยหั่นน่ะ เบิ่งลูกกู ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงถอกรุงไทย ได้รถได้ลา ได้เงินได้ทอง ได้ของฝากของต้อนมาฝากพ่อฝากแม่ เบิ่งลูกอีนั่นมันได้หยัง มาหาแม่แล้วบ่แล้ว ปีใหม่แทนที่สิมีของมาฝากมาต้อน อันนี้มาขายข้าวแม่กลับบ้าน ให้แม่ส่งค่าน้ำมันรถอีกซะเด้ มึงถืกว่าจั่งซี้เด้ อันนี้ตัวอย่าง รถมีบ่ รถมีขับบ่ บ่มีก็ไปหาเช่า เช่าขับกลับบ้านจัก 5-6 มื้อ รถยนต์ รถสี่ประตูหมู่นั่นน่ะ มันบ่เบิดหลายดอก ทองมีใส่บ่ มีใส่อยู่บ่ทองคำ บ่มีมึงก็ไปซื้อทองปลอมอยู่ตลาดนัด เส้นละ 99 บาทนั่นน่ะ เอาเส้นใหญ่ท่อบิ๊กแข้งกูก็ได้ตัว เอ้ย คันบ่มีฮอด 99 ก็ซื้อสามเส้น 100 ก็ได้ มึงสิเอาเส้นส่ำใด ส่ำเสียกข้าวอ่อนลามงัวนี่บ่ มีเบิด ใส่มาให้มันหนักคออ่อนโตนโลด มันคอมันโกงอยู่จั่งซี้ ซื้อมาใส่ มึงบ่มีหยังกลับบ้าน มึงถืกเขาเจ้าเว้าพื้นเด้ มึงอย่าว่าเขาบ่เว้าเด้อ มึงมาฮอดบ้านก็เขาก็สิมาหามึงอยู่เฮือนนั่นล่ะ บักหล่าเป็นจั่งใด อยู่ดีสำบาย อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่ เอ้ย จะแม่นอันฮู้จักความเนาะ เฮ็ดงาน หาเงินส่งพ่อส่งแม่ ซั่นเด้ มึงก็หวัดดีครับไปโลด เป็นจั่งซี้ทุกคน มาถามอยู่ถามกินซ้ำเด้ อันมีของฝากของต้อนมาฝากบ่ล่ะ ถามเฮา คันเฮาบ่ให้ก็สิเป็นตาอยากอายเนาะ บัดพออันหลบตาเฮาแล้ว เฮาหลบตาไปแล้วนั่น เอ้ย บักอันนั้นมันไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ 2-3 ปี บ่มีอิหยังมาฝากพ่อฝากแม่ เฮือนก็บ่ได้สร้าง รถก็บ่มีขับ เงินก็บ่มีใช้ เขาสิว่ามึงเด้ ถืกเบิดเด้จั่งซี้